ความสุขของพี่อะพี่คิดว่าพี่ทำอะไรแล้วพี่
ของคนไทยทั้งประเทศนะครับเรื่องของกบนอกกะลาอันนี้คือ
โอ้ย อย่าไอ้นี่ได้ไหม
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงถามว่าอะไร
เราทำสารคดีเราก็ต้องบอกเล่าความจริงใช่ไหม แล้วจะบอกเล่าอย่างไร ไม่อยากได้ รายการทีวีอยากได้สารคดีสารคดี มีพิธีกรออกมาหน้ารายการบอกว่าวันนี้จะพูดเรื่องอะไร วันนี้จะเป็นเรื่องของปลาวาฬนะ แล้วก็เข้าไปในเรื่องปลาวาฬโดยที่มีแค่เสียงพากย์แล้วก็มีปลาวาฬตลอดทั้งเรื่องไม่มีคน แล้วก็มีเสียงพากย์ ตอนนี้นีโม่ไม่ได้อยู่กับแม่แล้ว แล้วก็จบมาก็มีพิธีกรคนแรกออกมาพูด แล้วก็อ่านจดหมาย ที่มีคนส่งมาทางเมลแล้วก็ขอบคุณ ก็นี่ไงสารคดีถูกต้องปะ นี่คือสารคดีปะ Thailand the Happiness สารคดีความสุขเพื่อคนไทยทั้งประเทศ เฮ้ย เราจะบอกเล่าความจริงเลยนะ
บอกเล่าเหรอ ไปเซเว่นบอกพี่พี่เอา205
บ้าคนละเล่า การที่คนเรามีความสุขได้เพราะว่าเซลล์สมองมีใยประสาทตัวส่งใยประสาทตัวรับเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นประจุไฟฟ้าในเซลล์สมองจะปะทุขึ้นส่งผลให้เซลล์สมองหลั่งสารเคมีและฮอร์โมนออกมา
ที่ว่าเราทุกคนมโนขึ้นมาเองว่าความสุข จะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วความสุขมันอยู่ที่ความพอดีของเรามากกว่า
คือการได้เห็นรอยยิ้มของคนอื่นค่ะ
ผมอยากรู้ครับว่าในความคิดของพี่ครับพี่คิดว่าความสุขคืออะไรครับ
พี่คิดว่าความสุขคือ รู้จัก ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งแต่เราตื่นมาแสงอาทิตย์ ที่มันกระทบกับใบไม้ข้างๆรั้วบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็มีความสุขได้แล้ว ค่ะ
ความสุขก็คือการ ที่เราได้ทำอะไรกับ จากใจกับคนรอบข้างที่เขาทำด้วย กับเราด้วยใจ ได้อยู่แบบ เขาจะแบบครับที่อยู่ได้อะไรเงี้ย เวลาอยู่แล้วมันมีความสุขอะไรเงี้ย
ความสุขก็คือเวลาเราสบายใจเราไม่ต้องกังวลถึงอะไรเราเป็นตัวของตัวเองเราก็ใช้ชีวิตของเราให้แบบเป็นไปในแบบที่ดีที่สุดรถไม่ติดก็สุขแล้วนะจริงๆอ่ะกลับบ้านเจอครอบครัวเจอพี่น้องอย่างเงี้ยกินข้าวด้วยกันมื้อเย็นอย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้ว
บางคนก็ได้อยากทำบุญ นะทำบุญทำทานได้ไปวัดได้ใช้ชีวิตแบบอิสระอะไรอย่างเงี้ย
อะไรก็ได้ที่ทำให้เราสบายใจมีความสุขไม่ทุกข์เงี้ย อย่างถ้าเราชอบฟังเพลงแล้วก็ฟังเพลงแล้วก็จะมีความสุข เออ
ว่าไงครับน้อง
ยังครับพี่
ยัง
คนเรามีความสุขไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็มีความสุขกับการที่ได้อยู่กับครอบครัวได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
แต่บางคนแค่รถในถนนไม่ติดเขาก็มีความสุขแล้วครับ ถึงแม้ว่าความสุขแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันก็คือ การที่ประเทศไทยของเรานั้น เป็นประเทศที่มีประชาชนสามัคคีกันกลมเกลียวกันรักกัน
และที่สำคัญที่สุดครับ คือการมีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมของจิตใจของคนไทยครับ
ความสุขไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งไหนที่ไกลมากเลยนะครับ ความสุขอยู่ใกล้ตัวคุณแค่นี้เอง แล้วคุณล่ะ กินข้าวหรือยัง
ความสุข
แล้วคุณล่ะ ซักผ้าหรือยัง
นี่ก็ไม่ใช่ แล้วคุณล่ะ เล่นเกมหรือยัง
ยังไม่เล่น
งั้นไปเล่นกัน
ไป บ้า อันนี้มันคือการแสดงแล้ว ให้มันเป็นธรรมดา พอทีเดียวเลย